เรียบร้อย
เอาให้แอดมินก็ เออ ใช่คนนั้นไหมหรือไม่ใช่
ใช่ไหม
ขอซูมหน่อย เหมือนจะไม่ใช่ มีคนใครเนี่ย เฮ้ยแม่งมาแล้วเพื่อนมันปะเนี่ย
น่าจะใช่
ดูดิชุดสีดำมัน
ชุดสีดำ
ไอ้นี่ไอ้ผู้เล่นใหม่นี่ใช่ป่ะไอ้ชุดสีดำใส่แฟชั่นซะด้วยทั้งคู่เลยโอ้ไม่เข้าแฟชั่นอีก มันไม่เข้าแฟชั่นเว้ย ไม่เป็นไรหรอก
เขาบอกไปไม่เป็น หนูบอกกด F10 เรื่องแอร์ต่อประชาชน
มาเมื่อกี้เหรอ
อืม
อ่าทันไหมอ่ะ อ่า
เอา มาไม่ทันแน่เลย
ไม่ทันเราเปิดเราเริ่ม จะเก็บโอ๊ย ไอ้นั้นจะไปตีไว้มันเก็บกล่อง
นี่
นี่ใส่แฟชั่นเล่นด้วยเป็นไง
ฮะ พี่มาเร็ว มันมีแค่สองพี่
ไปให้มันตีกันก่อนดิ
พี่มาเร็ว
ให้มันตีกันก่อน
เขาอยู่ทีมเดียวกันหรือเปล่า เขาไม่ได้ตีกัน
อะไร
อืม สวย
เฮ้ย ขอ
โอเค
เดี๋ยวเก็บให้เอ้ย ดูดิ อุ้ย
อุ้ย
ตายโอ้แม่งทีไม้ดักอนาคต
อะไรเนี่ย
น่าเล่นไม่เหลือ คือเป็นอะไรนี้เป็นปะเนี่ย
ไม่เป็นไม่เป็น
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
เพิ่งตายนะ หนูไปพี่จัดการให้ มีชุบป่าวะไม่มี
พี่
เฮ้ย เฮ้ยเก็บสอง เฮ้ย เก็บสองเว้ย เย
มัน้ไม่ต้องสู้กันใช่ไหม
เขาเก็บสองว่ะ ฮะ เฮ้ยเขาเก็บสองว่ะเฮ้ย
<laughs>
เย้ เย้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 
ฮัลโหลครับ
ครับ
เฮ้ยไม่เคยพูด
เพจมันสามารถซื้อที่ไหนอะ
อ๋อเพนซื้อกับหมอได้เลย แต่ต้อง
ฮะ
อันละเท่าไหร่ครับ
ซื้อกับเอ้ยซื้อที่โรงพยาบาลตอนที่หมออยู่อ่ะ มันจะอยู่ข้างๆ
อ๋อ
แต่
ต้องอยู่ซื้อกับหมอเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มันจะอยู่เดินเข้าไปที่โรงพยาบาลใช่ไหมทางซ้ายมืออ่ะ
เออใจร้าย
อ๋อ
ใจร้ายมาก
ใช่ใช่อันละ800
เย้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  เย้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 
<laughs>
เย้ ไหนดูดีได้อะไรวะ
พี่ตึงหรือไม่เมื่อสักครู่
มันได้อะไร ได้อะไรวะ ได้เพน อุ้ยเงินแดง2,000ได้อะไรอีกได้เกาะโอ้โหเกาะ10ตัวหนู เกาะ10แล้วอะไรเนี่ย ไม่มีของดำเลยเหรอ
อืม
อ๋อมีสายไฟ10ปูน10มะ
ว้าว
อืม
เฮ้ยถ้าชนะก็ดูจะคุ้มอยู่นะ หนูใช้อันนี้เพนไปสองพี่มาร์ค
เยเยเยเก็บสองเก็บสอง
<laughs> เมื่อสักครู่พี่เท่หรือไม่
ได้เก็บสองว่า เฮ้ยเก็บสองว่า ไหนลงบาร์ดิ
ได้ กี่โมงตีคืออะไรอ๋อ พี่มามันมีอีกไหมอ่ะ
หมดแล้วอันเนี้ย
แล้วปกติมันมีกี่โมงบ้างอ่ะ
มีกี่โมงบ้างมันไม่ไปดูวะ หรือว่า
ไม่บอกหนูด้วยนี่แหละหนูรู้ด้วย
airdrop หรอมันมี4 โมงเย็นเริ่มต้น
อืม
เปลี่ยนชุดก่อน เปิดรถมาสิ บอกมันไปวอร์โซนบอกเขาไปวอร์โซนเปล่า เล่นไม้ผัดกัน
อืม
รับฝีมือก่อนเผื่อไปเจอ
<laughs> สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคน
เอ๊ะเดี๋ยวเก็บสองวะ
บ๊ายบายพี่มาร์คบ๊ายบายพี่มาร์คและหนูในอนาคตที่จะมาย้อนดูคลิปนี้ ให้รู้บ้างว่าหนูโคตรตึงเลยครับ
ช็อตนี้ ช็อตนี้ต้องมีใน TikTok
<laughs>
เย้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 